โห สวยมากเลยค่ะ ชุดนี้นี่เข้ากับคุณชิดสมัยมากเลยค่ะ และยิ่งแต่งหน้าทำผมแล้วเนี่ย ยิ่งดูหวานมากเลยค่ะ
ขอกุญแจรถได้ไหมคะ
อ๋อ รถของคุณชิดสมัย คุณพงษ์ดนัยสั่งให้เอาไปเข้าศูนย์เช็คสภาพรถ เปลี่ยนยางเคลือบเงา แล้วก็ทำความสะอาดรถทั้งหมดแล้วอะค่ะ น่าจะใช้เวลาทั้งวันเลยค่ะ
ฮะ นี่นี่มันอะไรกันเนี่ย
วันนี้คุณชิดสมัยอยากจะเดินทางไปไหนไหมคะ ดิฉันเตรียมรถรับส่งพร้อมคนขับไว้ให้แล้วค่ะ อืม คุณชิดสมัยสะดวกเป็นรถแบบไหนดีคะ รถเก๋งหรือว่ารถตู้คะ
ขอโทษนะชิสมัยที่เมื่อเช้านี้ผมออกมาก่อนโดยที่ไม่ได้บอกคุณน่ะ พอดีว่า ผมมีเรื่องสำคัญที่จะต้องประชุมกับผู้บริหาร คุณเป็นไงบ้าง เมื่อคืนหลับสบายดีไหมแล้วพนักงานที่โรงแรมดูแลคุณดีหรือเปล่า
อ่า เขาดูแลฉันดีมากเลยค่ะ แต่มันจะดีกว่านี้นะคะ ถ้าคุณถามฉันสักนิดนึงว่าฉันต้องการหรือเปล่า
<laughs> ผมอยากทำให้คุณ happy อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำให้คุณนี่ มันคู่ควรกับคุณแล้วนะ
อ๋อขอบคุณสำหรับโทรศัพท์มือถือนะคะ มันเป็นสิ่งเดียวที่มันจำเป็นสำหรับฉันในตอนนี้เลยค่ะ ไว้ฉันจะหาเงินมาคืนนะคะ
อืม พูดอะไรของคุณเนี่ยฮะชิสมัย
ที่ฉันมาหาคุณวันนี้ เพราะฉันอยากจะมาพูดกับคุณให้เข้าใจ ว่าฉันไม่ต้องการข้าวของหรืออะไรที่มันเวอร์วังจากคุณเลยค่ะ ขอร้องนะคะอย่าให้สิ่งที่ฉันไม่ต้องการเลย
แล้วอะไรอ่ะ ที่เป็นสิ่งที่คุณต้องการ
ถ้าถามฉันจริงๆ สิ่งที่ฉันต้องการมากๆในตอนนี้เลยก็คือ ให้คนที่ทำเลวกับฉันทุกคน ได้ชดใช้ค่ะ